นี่ เป็นหอพระไตรปิฎกพอลงมานี่เป็นหอระฆัง หอกลอง กลองฮะ ที่นี่ไม่มี พระธาตุ
พระธาตุอยู่ด้านหลัง
อ๋อมีพระธาตุด้วยเดี๋ยวไปดูพระธาตุฮะ
เดี๋ยวดู
ผมไม่ทันสังเกตเมื่อกี้ก็กราบ พระอุปคุต
คือ อาตมาจะให้สังเกตนะว่าพระธาตุเนี่ยเป็นพระธาตุของ ลาว เป็นพระธาตุของคนลาวพวน
อ๋อนะนู่นอยู่นู่นฮะนี่พระอุปคุตก็มากราบขอพรไปแล้ว อันนี้จะ สังเกตเห็นเสาฮะ ต้นใหญ่มาก สองคนโอบ พระธาตุอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ได้กราบพระธาตุปกติที่เหนือนี่จะมีพระธาตุ ในวัด ไปที่พระธาตุช่อแฮนี่เป็นโอ้โหใช้ทอง
ของปีขาน คนเกิดปีขานปีเสือ
ใช่ฮะ
อันเนี้ยเป็นพระธาตุของลาวลาวพวนจริงๆ
เป็นพระธาตุฮะ
ของคนถ้าคนพูดว่าเป็นภาษาคนลาวเนาะ คนพระอาจารย์ของเป็นคนลาวเก่าได้สร้างบุษบก ตั้งแต่เหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบสองเหลี่ยม เรานับเนี่ยศิลปะของร้าน คนลาวเนี่ยจะเป็นแบบนี้
นี่ฮะเป็น เป็นพระธาตุเหมือนมีพระธาตุเหมือนกันฮะ เป็นของลาวพวนนะฮะศิลปะจะเป็นแบบนี้ฮะ ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะฮะลบมุม ลบมุมฮะสี่เหลี่ยมแล้วลบมุมเหมือนหักมุมออก ตัดมุมออกฮะ เก้าชั้น เดี๋ยวกราบขอพรนะครับ แค่นี้นะครับ <laughs> หลายคลิปเลย สวัสดีครับ